คลิปนี้เป็นคลิป จราจรภาคเสริม นะฮะเสริม เกร็ดเล็กๆน้อยๆนะฮะเช่น ที่นี่จะ ใช้ตรง ยานยนต์ประจำตัวเนี่ยนะครับเป็นการเชื่อมต่อกับ ศิลปินระดับโลกที่คนไทยดังอยู่ตอนนี้ก็คือลลิสานั่นเองนะครับ วงแบล็ค พิงค์ลลิสาเป็นคนบุรีรัมย์ที่นี่จะ จัด ให้ลลิสามารณรงค์ ใช้รถ รถที่เป็น เหล็กหุ้มเนื้อ มาแทนรถสองล้อมาแทนกลุ่มมอเตอร์ไซค์หนึ่งร้อยห้าสิบซีลงมา ซึ่งมีใช้อยู่ทั่วประเทศ และก็ทั่วโลกด้วย ก็จะรณรงค์ให้คนรถใช้รถหนึ่งร้อยห้าสิบซีลงมามาใช้รถ ที่มีตัวถังแล้วมันไม่ล้มมันมีสามล้อหรือสี่ล้อให้เลือก เป็นรถที่ไปเฉพาะตัวกว้างแปดสิบเซนซึ่งมันอยู่ใน ระบบจราจร ไอ้วิถีชีวิตนะที่เดินทางนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะแยกออกมาเป็น เชิญมารณรงค์เชิญศิลปินแบล็คพิงค์มารณรงค์ นะครับ รณรงค์ การเสียชีวิตลงจากรถสองล้อ นะครับ ก็แล้วศิลปินก็จะไปเชิญเพื่อนเขาอีกสามคนมา โดย ให้ลลิสานี่เป็นเจ้าหญิง เหมือนเจ้าหญิงของเขาพนมรุ้งอะปราสาทเขาพนมรุ้งอะเพราะว่า ในเพลงของเธอเพลงลาลิสานั้น บอกชัดเจนเพราะเธอต้องการจะบอกรู้ว่าเธอเป็นคนไทยมาจากที่ไหน เธอมาจากบุรีรัมย์มีปราสาทเขาพนมรุ้ง เราก็หยิบตรงนี้มาเสีย นะทั่วโลกเขารู้อยู่แล้วแต่เราจะขยายให้ ให้อลังการยิ่งใหญ่เพื่อจะทำเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย ให้ยิ่งใหญ่ขึ้นนะซอฟต์พาวเวอร์เพราะฉะนั้นก็จะ ให้เชิญลิสามารณรงค์ พอเรียกลิสารับปากมารณรงค์แล้วก็ให้ลิสาให้ให้ลิสาไปชวนเพื่อนอีกสามคนมาโดยลิสาจะเชิญเพื่อน โดยลิสาจะทำตัวเป็น เจ้าหญิงปราสาทพนมรุ้ง แล้วเชิญเพื่อนทั้งสามคนมาดูพระอาทิตย์ทะลุประตู ในยามเช้าเพื่อนทั้งสามคนก็มามาดูอ่าก็เป็นก็ให้เพื่อนผู้หญิงเป็นตัวแทนของแต่ละเมืองเพราะแต่ละคนก็ โรเซ่ก็เป็นเมืองของ ออสเตรเลียเมลเบิร์น เจนนี่ก็ให้เป็นเมืองของ เป็นตัวแทนของเมืองนิวซีแลนด์ อ่าจิซูก็เป็นตัวแทนของไอ้กรุงโซล เกาหลีใต้ เพราะฉะนั้น เจ้าหญิงทั้งสามเมืองก็จะมาที่ปราสาทเขาพนมรุ้งที่ลลิสาเชิญมาอ่ะอย่างเงี้ย นะเชิญมาดูพระอาทิตย์ทะลุ เสร็จแล้วทั้งสาม เนื่องจากเนื่องจากลลิสารณรงค์เรื่องมอเตอร์ไซค์ไอ้เรื่องมันรถแทนมอเตอร์ไซค์นะเป็นรถมีตัวถังแทนมอเตอร์ไซค์ ก็เชิญเพื่อนเพื่อนมารณรงค์ด้วยอ่าก็ให้เพื่อนจัด อ่าเอารถ ออกแบบมาคนละสี่รุ่นแล้วมาแข่งกันที่สนามแข่งรถที่ บุรีรัมย์เพราะบุรีรัมย์มีสนามแข่งรถก็มา แข่งรถที่บุรีรัมย์เพราะนั้นก็จะเชิญมาดูพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็รถมาแข่งกันอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอีเวนต์ใหญ่ของโลกเลยนะจัดสองวันสองคืน ถ่ายทำแบบหนังฮอลลีวูดเลยอลังการยิ่งใหญ่จัดชุดเจ้าหญิงแล้วก็นาง อะไรอัปสรากันเดินแถวเข้ามาขบวนกันโอ้ยอลังการยิ่งใหญ่ชนิดโลกจดจำเลย เป็นภาพที่อลังการยิ่งใหญ่และโลกต้องจดจำและนี่คือ ซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยอันหนึ่งที่ แตกมาจาก งานแก้จราจรนั่นเอง นะ อ่านี่มารณรงค์ให้ใช้รถ เลิกใช้มอเตอร์ไซค์พูดง่ายเลิกใช้มอเตอร์ไซค์อ่ะ มันเป็นรถมีตัวถังอ่ะเป็นรถดีไซน์แบบใหม่ อ่าซึ่งโลกเขาก็มีอยู่แล้วนะแต่ว่ามันไม่ ไม่มีใครทำเป็นเป็นเรื่องเป็นราวเป็น เป็น legend legend เลยเราจะทำให้เป็น legend legend เลยนะครับเป็นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นประเทศไทย เหมาะโอกาสดีทำได้เลยนะพร้อมกับการแก้จราจรอาคาร อันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย อันหนึ่ง ส่วนวิถีทูลนั้น วิถีทูลนั้นนะฮะเป็นวิถีทูลที่เกิดได้ง่าย อ่าหมายว่า ไม่ใช่เกิดได้ง่ายคือหมายว่าเราต้องหยุดไอ้การสร้างรถไฟหนึ่งสาย ไม่จำเป็นต้องสร้างกันแบบ สิบกว่าสายอย่างนี้มันไม่ขนาดนั้นเพราะว่า เมื่อระบบจราจรนี้เกิดแล้วมันไม่จำเป็นต้องมีรถไฟหนึ่งสายคือเอาเงินรถไฟหนึ่งสาย ที่จะสร้างสี่สี่ห้าหมื่นล้านเนี่ยเอาเงินนั้นมาเลย เอามาเป็นกองทุนรถ วิถีทูล มันเป็นรถของกทมวิถีทูล เจ้าหน้าที่คนก็จะมีงานทำขับรถส่งคน หน้าบ้านรับส่งถึงหน้าบ้านแทนรถไฟฟ้าซึ่งรถไฟฟ้าคนจอดรถเก๋งไว้แล้วต้องมาเดินขึ้นหามอไซค์ขึ้น ออกจากซอยจากซอยแล้วไป นั่นก็ลำบากเขาละถึงแม้ท่านจะทำ park and ride จอดมันก็มีไม่มันก็มีไม่จำกัดแต่อันนี้มัน มันเต็มสูบเลย มันเต็มตัวเลยมันเรียกว่าทุกพื้นที่รถวิถีทูลไปได้หมดเพราะฉะนั้น จึงหยุดรถไฟฟ้าสักหนึ่งสาย ใช้วิถีทูลแก้ปัญหาได้เร็วคนไปได้เร็วไปได้เร็วกว่ารถไฟฟ้าด้วยซ้ำไป รถไฟฟ้าบางทีอาจจะมีบางสายขาดทุนอ่ะไม่จำเป็นต้องสร้างกันเยอะขนาดนั้นหยุดมันสักสายหนึ่งอ่ะออกมาทำเป็นวิถีทูล นะครับนะอันเนี้ยขอให้ ไปพิจารณากันให้ดีไม่จำเป็นต้องสร้างกันครบทุกสาย หยุดเป็นหนึ่งสายแล้วเงินสามสี่ห้าล้านนั้น มาให้เป็นกองทุนวิถีทูลคนก็จะมีรถขับอยู่ตลอดรถใช้ไปสิบปีก็ขายสั่งมาใหม่รถเอามาสัก สี่พันคันยังได้เลยสี่ทิศเนี่ยนะสี่ทิศบริการในคนกทมวิถีทูลเนี่ย มันได้อยู่แล้วแล้วโปรเจกต์นี้มันเกิดง่ายเร็วเกิดโปรเจกต์ง่ายเร็วนะสั่งรถตู้มาก็บริการได้แล้ว นะแค่นั้นเองอ่ะ นะเพียงแต่ว่าไปทำทางไหลนิรันดร์สองปีให้เสร็จนะพอเสร็จปุ๊บในวิถีทูลมาเลยนะเป็นแบบนี้เกิดง่ายเห็นไหมฮะไม่ต้องไปทำรถไฟฟ้า นะ แล้วก็ อ่า อะไรอ่ะ มีอีกอันหนึ่งอะไรนะ พอจะพูดแล้วนึกไม่ออกฮะ อ่ามันช็อตไปเลย <laughs> ก็อ้าวเท่านี้ก่อนเอาแค่สองอันนี่คือ อ๋อ แบ็คพิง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 ก็จะมาเปิดตัวที่ งานแก้ปัญหาจราจรหายขาดเออแบ็คพิงก็จะมาเปิดตัวที่กทมเหมือนกันเพราะว่าต้อง เปิดตัวระบบ ยานยนต์ใหม่ที่เราจะเชิญมาเนี่ยเออมาในในการเปิดตัวยานยนต์ใหม่ นะเป็นแบบนี้ก็จะมาเปิดตัว จราจรไหลนิรันดร์เหมือนกัน เมื่อสร้างทางไหลนิรันดร์เสร็จแล้วอ่ะสองปีอ่ะสองปีที่รถยนต์รถยนต์ที่เราจะออกแบบเนี่ยสำหรับแบ็คพิงเนี่ย ก็สองปีเหมือนกัน พอสองปีก็รณรงค์อันนี้แบ็คพิงมาก็มาเปิดตัว ก็เป็นอะไรที่อลังการยิ่งใหญ่เหมือนกันอ่าเปิดตัวด้วยศิลปินนั้นยิ่งใหญ่ อย่างเงี้ย เห็นภาพไหมฮะอย่างเงี้ยมันจะ อลังการยิ่งใหญ่ นะผมก็มาสอดแทรกให้เห็นว่า มีเกร็ดแทรกแบบนี้ นะ ส่วนอีกอัน นึกไม่ออก น่าจะเป็นต่างจังหวัดมั้ง ต่างจังหวัดนี่ก็ทำเหมือนกรุงเทพนี่แหละครับใช้สามรูปแบบในการแก้แบบหายขาดกันแล้วแต่ว่าจังหวัดไหนทำแบบไหนได้ก็ทำไป นะจังหวัดใหญ่ๆ ก็ทำเหมือนกันนะโดยเฉพาะอุโมงค์เนี่ยผมอยากให้ต่างจังหวัดมีมากกว่าที่ไปสร้างรถไฟฟ้า ไม่ต้องสร้างรถไฟฟ้านะสร้างอุโมงค์แหละแล้วอุโมงค์เนี่ยคือถ้าสร้างรถไฟฟ้ามันต้องหยุดทุกสถานีถูกไหมเอางี้อธิบายให้คนต่างจังหวัดเข้าใจเลยคุณต้องวิ่งแล้วหยุดทุกสถานีหยุดทุกสถานีแล้วคุณต้องเดินไปหาสถานี มันเสียเวลาถ้าเทียบกันแล้วคุณขับไอ้จักรปั่นของคุณอ่ะคุณปั่นแป๊บเดียวเข้าไปใน เข้าไปในอุโมงค์อ่ะคุณ ใช้เปิดโหมดไฟฟ้าคุณวิ่งจู๊ดไปเลยที่ความเร็ว สี่สิบหรือหกสิบก็ได้ก็ต่อชั่วโมงคุณก็วิ่งจู๊ดไปเลยเป็นเลนสำหรับพิเศษทางด่วนคุณก็วิ่งไปเลย คุณไม่ต้องหยุดทุกสถานีคุณแป๊บเดียวก็ไปถึงเร็วกว่ารถไฟฟ้าอีกเนี่ยต้องบอกอธิบายให้คนต่างจังหวัดเข้าใจอย่างนี้ไม่ต้องสร้างรถไฟฟ้ามันเปลืองมันใช้เงินมาก เอาแบบเนี่ยธรรมชาติง่ายๆเป็นอุโมงค์ติดแอร์เงี้ยติดแอร์เย็นฉ่ำเลยคนต่างจังหวัดก็เวลาร้อนก็เข้ามาเย็นฉ่ำ หรือออกกำลังกายในนี้ก็เด็กๆเล่นสกูตตงสกูตเตอร์อะไรมัน แล้วแล้วแล้วร้านค้าทั้งหลายก็จะเปิดร้านค้าบนชั้นสามชั้นสามอ่ะมันก็จะเกิดธุรกิจใหม่บนชั้นสามอ่ะอย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องใหม่นะที่ต่างจังหวัดที่ทำได้เลยเออจังหวัดใหญ่ๆอย่างเงี้ย งบก็ไม่ได้ใช้มาก อ่า ก็ใช้สักก็รัดออกอยู่แล้วไอ้ไอ้ infrastructure ไอ้เสาตอม่อ ออกอยู่แล้วแบบทำอุโมงค์แค่ สังกะสี ไอ้ pile sheet อะไรมัน ไม่ใช่ปัญหาทำได้อยู่แล้วนะโอเคเห็นภาพนะฮะนั่นคือ ต่างจังหวัด ใหญ่ๆ มีเกร็ดอะไรอีกผมนึกไม่ออก เอาเท่านี้ก็พอสามอันรูปแบบนี้ก็ เพียงพอแล้วครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ